สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พวกไสยศาสตร์หน้าสั่น แหม่มโพธิ์ดำตัวจริง เหลืออดแล้ว ซัดสนั่น คดีแตงโม พวกไสยศาสตร์มีหน้าสั่น ทนไม่ไหวถึงกับต้องเปิดเพจซัดสนั่น คดีแตงโม พวกไสยศาสตร์มีหน้าสั่น เตือนจะตามข่าวอะไร กรองให้ดีก่อน ให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วย หลังจากเพจแหม่มโพธิ์ดำปลอม ปล่อยข่าวเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2565 ว่ามีคนบนเรือสารภาพแล้ว นาทีแตงโมตกเรือ เพราะมีคนขับเรือไม่เป็น ขอลองขับ ทำให้ออกตัวกระชากและแตงโมกระเด็นตกเรือ ซ้ำยังบอกอีกว่า ตอนแรกแตงโมคว้ามือคนคนหนึ่งไว้ แต่คนคนนั้นสะบัดออก เพราะกลัวตกไปด้วย จากนั้นโพสต์ก็ถูกแชร์ออกไปบนโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะตรวจสอบว่าเป็นโพสต์ของเพจปลอม ล่าสุดเพจแหม่มโพธิ์ดำตัวจริง อดไม่ไหว ต้องเปิดเพจชี้แจง พร้อมฟาดสนั่นคดีแตงโม สวัสดีเพจปลอม ทำให้ฉันดูแย่อีกแล้วนะ แค่เอาชื่อมาลง แต่คำคมสอนใจเป็นโพสต์ไลฟ์โค้ดกากากกำหมัดปากสั่น นี่ถึงขั้นโหนคนตายปล่อยข่าวลือมั่วอีก นักข่าวบางช่องก็ไม่กรอง จะรีบไปไหน นึกว่าฉันโพสต์เฉยเลย แล้วเพจปลอมไม่กลัวบาปกลัวกรรมมั่ง เพจจริงเขายังไม่คิดจะมาโหนด้วยเลย เพราะรู้สึกว่าเรื่องมันบานปลายและเป็นประเด็นอ่อนไหว อันนี้ฝากเตือนทุกคนเลยนะ อยากรู้อยากเห็นก็เอาให้มันพอดี อ่านแต่จากเพจข่าวที่มีหลักฐาน ไม่ต้องไปเชื่อพวกพยายามแข่งขันเป็นที่หนึ่ง ฉันพูดคนแรกฉันชนะ นี่บางคนแต่งเรื่องเป็นนิยายแจ่มใส เรื่องที่เกิดขึ้นมันชีวิตคนนะ แตงโมก็ตายไปจริง อย่ากระหายความสนุกและความบันเทิงเกินเหตุ ให้เกียรตินางและครอบครัวบ้าง จะหิว engagement อะไรกันขนาดนั้น วิทยาศาสตร์ไม่สนไสยศาสตร์ ตั้งกระทรวงเวทมนต์ไปเลยไป มีไม่รู้วันๆเจออะไรบ้าง ขอบคุณพี่สรยุทธ พี่หนุ่ย ที่ช่วยแจ้งนะว่าเพจปลอมโพสต์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ